อ่ะโอเค โอเคจอดไว้เลยไม่เป็นไร อ่านะครับสวัสดีนะครับวันนี้ วันอากาศอึมครึมนะครับวันที่สี่นะครับหลังจากที่น้องๆนะครับถามเรื่อง อ่าซูเมอร์เอ็กคันขาวนะครับที่มันบิดไม่ขึ้นนะครับบอกว่านะครับรถผมก็เป็นนะครับ บิดไม่ขึ้นเลยนะครับอยู่ภาคเหนือด้วยนะครับ บิดยังไงก็ไม่ขึ้นเนื่องจากรถคันนี้ออกมาหกปีแล้วนะครับ นี่ นะครับบอกว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับอย่างคันนี้นะครับก็อ่าเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ดูก่อน เนื่องจากว่าบิดไม่ขึ้นนะครับก็เลย เราได้เปลี่ยนตัวนี้ทดลองดูนี่ มอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะ เปลี่ยนลองดูนะครับตัวนี้ อ่าถ้าอยากให้ดีนะครับก็ เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับพวกผ้าบงพวกผ้าบงผ้าใบมันนะครับถ้าเปลี่ยนทั้งชุดได้ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าอยากประประหยัดงบประมาณก็ลองเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์ตัวนี้ดูก่อนนะครับพอดีรถคันนี้เปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์คันนี้แรงบิดดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เลยวันนั้น มาเปลี่ยนหัวฉีดอีกหัวหนึ่งนะครับนี่ นะครับมันเสียด้วยกันนะครับ อ่าตอนแรกว่าจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับแต่ทดลองดูก่อนนะครับเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ ก็โอเคนะครับแต่แรงบิดยังไม่เต็มที่ก็เลยเปลี่ยนหัวฉีดอีกหัวหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามัน เสื่อมมันเสียพร้อมๆกันนะครับอ่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับที่ช่างทีนบิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ อ่าน้องๆก็ลองเช็คดูนะครับว่า มันเสีย กับอะไรนะครับโดยรวมแล้วนะครับก็ ไปเช็คดูได้เลยนะครับอันดับแรกก็เป็น ปั๊มติ๊กนะครับอ่า ดูมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับให้ช่างเขาเช็คดูนะครับแต่ช่างเขาน่าจะรู้นะครับอ่าแต่โดยรวมส่วนมากน้องๆช่วงนี้ ชอบทำเองนะครับก็ลองเช็คดูนะครับมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ อ่าก็ยังถามนะครับยังยังอีกคำถามนะครับ อ่าอีกคนหนึ่งนะครับอีกเจ้าหนึ่งนะครับถามว่ามอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับซื้อจากไหนตอนนี้ Lazada Shopee มีหมดนะครับน้องๆลองถ้าจะทำเองก็ลองสั่งมาดูนะครับเอาให้ถูกรุ่นนะครับอ่านให้ดีๆนะครับผมอ่านให้ดีๆนะครับมันจะมี อ่า รุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับผมอ่าพอดีตัวนี้ก็ อ่ามันใส่ได้กับ ตัวเวฟร้อยสิบไอนะครับอ่ะก็ลองเช็คดูนะครับได้วัดดูอะไรดูให้ดีๆก็ดีเหมือนกันนะครับครับบางรุ่นบางยี่ห้อมันใส่ด้วยกันได้นะครับ ข้ามรุ่นนะครับใส่ด้วยกันได้นะครับซูเมอร์ X เวฟร้อยสิบ ไอ นะครับผม อ่ะลองดูนะครับลองเช็คดูอันดับแรกมอเตอร์ปั๊มติ๊กอันดับสองก็ อาจจะเป็นหัวฉีดนะครับ อ่านี่นะครับหลักๆเลยอ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ